ฉินผู้ยิ่งใหญ่ได้จากไปแล้ว ไม่คิดเลยว่าแผ่นดินจีนใน 2,000 ปีต่อมาจะลักษณะแบบนี้
จักรพรรดิฉิน หยิงเจิ้ง
คนแต่งคอสเพลย์หรอ พระเอกหนังจากที่ไหน รีเปล่านะ
พ่อครับ นั่นจักรพรรดิฉิน
หล่อสุดสุด
น่าเบื่อ
ยังใช้สกินแสงได้ไหมนะ
รีบถ่ายคลิปเร็วโอ้นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
ข้าคือหญิงเจิ้งผู้ที่เป็นถึงจักรพรรดิแห่งฉิน หลังจากฝึกฝนในโลกอมตะมานับพันปีข้าก็ได้กลับมายังโลกมนุษย์ ในปีที่ 37 ของราชวงศ์ฉิน ตอนที่ฉันป่วยหนักข้าได้กินยาอายุวัฒนาที่กลั่นโดยซูฝู หลังจากนั้นวิญญาณข้าก็ออกจากร่างไปเปลี่ยนเป็นมังกรบรรพบุรุษ และได้เดินทางสู่สวรรค์ที่อีกฟากหนึ่งของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว หลังจากฝึกฝนมาเป็นเวลา 2,000 ปีข้าก็กวาดล้างดินแดนอมตะขยายอาณาเขตของอาณาจักรฉินและดูดซับแก่นแท้ของโลก ในที่สุดข้าก็รวมอาณาจักรอมตะทั้งหมดเข้าด้วยกัน หลังจากที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิไม่นานข้าก็ข้ามผ่านทันสวรรค์เพื่อที่จะไปยังอาณาจักรสวรรค์ น่าเสียดายที่ขณะที่กำลังจะสำเร็จ ก็โดนโจมตีโดยปีศาจจากนอกอาณาเขต จนทำให้ชีวิตของข้าตกอยู่ในอันตราย เมื่อข้ากำลังจะตายก็ได้มีพลังงานลึกลับเคลื่อนย้ายร่างกายของข้ามายังแผ่นดินจีน แม้ว่าจะรอดมาได้แต่การฝึกตนกลับตกไปยังขั้นสร้างรากฐานข้าต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น พลังวิญญาณตามธรรมชาติในโลกมนุษย์นั่นเบาบางมากทำให้ยากต่อการเพิ่มความแข็งแกร่ง หากต้องการเร่งการฝึกต้องล่ามอนสเตอร์หรือดูดซับของที่ล้ำค่าจากสวรรค์และโลก หนทางยังอีกยาวไกล ข้าหวังว่าเมืองเทียนและหลี่ซินจะปกป้องอาณาจักรอมตะได้ดีและไม่ปล่อยให้พวกปีศาจบุกเข้ามาในดินแดนได้ เมื่อข้ากลับสู่จุดสูงสุดข้าก็จะกลับขึ้นสู่บัลลังก์โลกอมตะและร่วมมือกับคนอื่นเพื่อกำจัดพวกปีศาจอย่างแน่นอน นี่มันการผันผวนของพลังวิญญาณ เป็นไปได้ไหมว่าจะมีผู้ฝึกตนกำลังต่อสู้
หนีเร็วมอนสเตอร์กำลังมาช่วยด้วย
สัตว์อสูรยักษ์ระดับเบในคัมภีร์หนานซานสัตวสูรตัวนี้ มีร่างกายกำยำเวลาที่มันล่าเหยื่อมันจะว่องไวขึ้นเป็นอย่างมาก
นี่คือมอนสเตอร์ที่มีค่าหัวถึง20 ล้านดังนั้นห้ามประมาท
ค่ะ หลินเฉียนซู ประธานนักเรียน สถาบัน ขางสั้น
3ลงมือเลย เฉียนซูใช้โอกาสนี้แหละ ฆ่ามันเลย จะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับการโจมตีนี้ ไม่ดีแล้วบาเรียถูกทำลาย ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ มันแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้ เราคงอาจจะต้องสละชีวิตไว้ที่นี่แล้วสินะ
ไม่อยากเข้ามานะ
ฉันจะด้านเอาไว้เอง พวกเธอรีบไปซะ
แสงศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ทรงพลังมากนี่มัน สุดยอดอาวุธอะไรกัน มอนสเตอร์ถูกจัดการไปแล้วเหรอ
ไม่คิดว่าจะอ่อนแอขนาดนี้
นี่มัน
พลังวิญญาณที่มีอยู่ในมอนสเตอร์ระดับต่ำนี่มันน้อยจริง
มองจากมุมไหนถึงได้เรียกมันว่าระดับต่ำกัน พลังมันออกจะสุดยอดขนาดนั้น
ทำไมถึงเรียกว่าระดับต่ำได้เต็มปากล่ะ
ว่าแต่เขาเป็นใคร ผมยาวสลวยแต่งตัวย้อนยุค แถมยังจัดการสัตว์อสูรยักษ์ได้ในการโจมตีเดียว หรือว่าเขาจะเป็นคนที่ทรงพลังจากตระกูลที่ซ่อนตัวอยู่ ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้นะคะ
ไม่ต้องคิดมาก ข้าก็แค่ล่ามอนสเตอร์พวกนี้ก็เพื่อดูดซับพลังวิญญาณของพวกมันเท่านั้น
ฮ่าฮ่านั่นสินะ เป็นพวกคนแปลกๆสินะ ที่มีงานอดิเรกชอบเล่นบททำตัวเป็นจักรพรรดิ
ดวงตาแห่งจิต ต้องรีบฟื้นพลัง จะมัวเสียเวลากับคนธรรมดาไม่ได้ ห่างออกไป30 ไมล์ มีพลังวิญญาณจำนวนมาก เราต้องไปที่นั่น
ก่อนจะไปคุณช่วยบอกชื่อของคุณได้ไหม
จักรพรรดิฉิน หญิงเจิ้ง
เดหญิง เจ้ง
จะเป็นไปได้ยังไง หยินเจิ้งตายไปตั้งแต่พันปีที่แล้ว